สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีมิถุนและลัคนามิถุน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับคณะการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อเนื่องจากเป็นโปรโมชั่นต้นเดือนพฤษภาคมนะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบแต่ว่าผมขอขยายเพิ่มให้เพราะว่าเดือนนี้มีวันหยุดเยอะเนาะหลายคนไม่ ไม่นิยมหรือเขาเรียกว่าอะไรไม่สะดวกในการที่จะดูในวันหยุดนะครับในหลายๆครั้งดังนั้นก็เลยเพิ่มให้อีกห้าวันนะครับวันที่สิบห้าเป็นวันสุดท้ายแล้วกันอะละอดีมาถามค่าครูได้นานๆทีจะมีครั้งหนึ่งนะครับสองต่อเนี่ยไม่ได้มีทุกครั้งนะอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับแล้วก็อย่าลังเลใจสำหรับคนที่อยากได้ราคาพิเศษนะครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวตรีเทพย้ายราศีครับในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยทั้งหมดสามดวงก็คือดาวพฤหัสบดีดาวราหูและดาวเสาร์ครับผู้ที่เกิดราศีมิถุนลัคนามิถุนจุดกำเนิดอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมิถุนตรงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ ความสำคัญของดาวตรีเทพและดาวตรีเทพคืออะไรด้วยเนาะอันดับแรกนะครับดาวตรีเทพตรี ออกออกเสียงว่าตรีนะครับตรีเทพเนี่ยก็เป็นบาลีสันสกฤตนะนะส่วน เอ่อตรงกับภาษาอังกฤษออกเสียงเดียวกันก็คือตรีเนาะก็คือตรีเทพก็คือหมายถึงดาวดาวสามดวงอาเทพสามดวงประมาณนี้ครับดาวเทพสามดวงก็คือดาวพฤหัสบดีดาวราหูดาวเสาร์ที่เรามาทำความเข้าใจกับการโคจรของเขานิดนึงก่อนนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยใช้เวลาหนึ่งปีอยู่ในหนึ่งราศีแล้วย้ายส่วนดาวราหูปีครึ่งอยู่ในราศีหนึ่งแล้วย้ายส่วนดาวเสาร์ใช้เวลาสองปีครึ่งหนึ่ง สองปีครึ่งอยู่ในราศีหนึ่งแล้วค่อยย้ายนะครับก็จะเป็นลักษณะที่มันไม่พร้อมกันเลยนะครับปีหนึ่งปีครึ่งสองปีครึ่งเนี่ยไม่เท่ากันแต่มันบังเอิญมาย้ายในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือเดือนนี้แต่ไม่มีคำว่าบังเอิญนะครับมันเป็นปกติที่หมายถึงการโคจรของ หรือการเดินทางของคนเรานะครับมันก็จะมีช่วงที่ไปอยู่ใกล้ๆกันแต่ก็จะมีจุดที่ห่างไกลที่สุดเหมือนกันแต่นี่ไม่ได้หมายถึงจุดใกล้กันหรอกแต่หมายถึงว่าจุดที่มันมาพร้อมราศีเดียวกันเนี่ยมาจุดจุดตัดเขาเรียกจุดตัดมันยังมีจุดตัดของแต่ละอย่างเนี่ยอยู่เข้าใจไหมครับอืมอย่างเช่นอเบญจเพสทุกคนก็จะต้องมาอยู่ในประมาณยี่สิบห้าปีอะไรทำนองนี้แต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องยี่สิบห้าทุกคนนะครับบางคนอาจจะเกิดก่อนก็ได้บางคนอาจจะเกิดหลังก็ได้เออเบญจเพสคือไทม์ไลน์ของคนมันบรรจบกันที่ยี่สิบห้าปีซะส่วนใหญ่แต่ว่าก็อาจจะเกิดขึ้นต่างๆนานากันคนละแบบคนละอย่างกันคนละช่วงอายุกันทำนองนี้เนาะหรือจะบอกว่าอาจบบางคนเนี่ยอาจจะซิ่วมา ก็อาจจะไม่ได้จบพร้อมกันเอออะไรทำนองเนี้ยผมจบอายุประมาณยี่สิบสองเกือบยี่สิบสามคือยังไม่พ้นวันเกิดก็เลยเป็นยี่สิบสองปีนะครับแต่บางคนอาจจะจบยี่สิบสามเนาะอายุยี่สิบสามเห็นไหมก็แล้วแต่คนว่าเกิดเดือนไหนด้วยแต่มันมาพร้อมกันคือประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยครับก็แล้วแต่คนเนาะอ่าอันอะไรทำนองนี้แต่ใครไปซิ่วมาก็ยี่สิบสี่นะครับไอ้ก็แล้วแต่เลยเอาเป็นว่า อยู่ที่จุดที่มันมันจะมาตัดกันตรงไหนอะไรทำนองเนี้ยอันนี้คือความเข้าใจเนาะว่ามันย้ายในเดือนพฤษภาคมเนี่ยพร้อมกันทีนี้ ไทม์ไลน์ของดาวสามดวงนี้ตรีเทพเนี่ยครับย้ายเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะ ดาวสามดวงนี้ใครเกิด เกิดอายุยังไม่ถึงสี่สิบเหมือนผมเนี่ยครับก็จะคือใกล้แล้วแหละแต่ยังไม่ถึงอ่าจะ เป็นรอบแรกที่คุณได้เจอยังเหมือนผมมาเนาะที่เจอรอบแรก ใครที่อายุมากกว่าสี่สิบปีจะได้เจอรอบสองแล้วครับแต่ตอนนั้นคุณอาจจะยังเด็กๆอยู่นะครับก็เอาเป็นว่า เออมันเป็นรอบสองของบางคนแต่ก็เป็นรอบแรกของ เอ่อใครหลายๆคนเหมือนกันนะครับดังนั้นจะไม่มีสถิติบอกว่า มันมันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วบ้างอะไรเงี้ยแต่ทำนายได้เป็นปกตินะครับสิ่งเอาอย่างเราทายดวงคุณอ่ะผมไม่เคยรู้ชีวิตคุณเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะเราไม่รู้จักกันไม่เคยเห็นกันมาก่อนอยู่ๆคุณมาติดต่อดูดวงส่วนตัวอ่ะ ก็ก็ดูให้ก็ไม่ได้แปลว่า เรารู้จักกันมาก่อนถูกปะครับแต่ ผมก็สามารถทายทายคุณได้เออก็มีแม่นบ้างไม่แม่นบ้างก็แล้วแต่เรื่องแล้วแต่เราคือคำว่าแม่นไม่แม่นมันอยู่ที่ว่าผมตอบ คุณให้ตรงกับที่คุณ อยากได้คำตอบหรือเปล่าเพราะบางทีอ่ะ มันมันอยู่ในชีวิตคุณนั่นแหละเพราะดวงดาวไม่เคยโกหกเรานักพยากรณ์ไทยยังไงก็ถูกครับยังไงก็ต้องถูกแต่แค่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องราวที่คุณเนี่ยไปสัมผัสหรือคือตามหลักวิชามันถูกอยู่ในการที่เราทายยังไงก็ถูกแต่มันหนึ่งคือคุณไม่ได้สัมผัสในเวนั้นสองคืออาจจะยังไม่ใช่คำตอบที่คุณอยากรู้ตอนนี้ ตอนนี้ฉันมีเรื่องนี้แต่เราอาจจะไปทำนายเรื่องอื่นทั้งที่มันคล้ายๆกัน เช่น คุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเรื่องของความรักแต่ตามจริงคุณอยากมาปรึกษาเรื่องของหุ้นส่วนโกงอย่างเงี้ยครับแต่ตามจริงมันมีปัญหาเรื่องความรักได้เหมือนกันเพราะว่าปัตตานีคือความรักหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีการเซ็นสัญญาจะมีปัญหานะครับมันก็คือจุดเดียวกันเห็นไหมครับทายยังไงก็ถูกแต่มันอาจจะไปโดนอีกเรื่องหนึ่งที่คือหมอดูไม่รู้หรอกว่าคุณต้องการถามเรื่องอะไรเพราะบางคนไม่บอกนะครับอาจารย์เห็นอะไรทายมาเลยค่ะชอบหลายคนชอบพูดอย่างนี้แต่ผมก็จัดให้ตรงไม่ตรงไม่รู้นะแต่ผมก็ทำนายให้หมดเลยคือตามเท่าที่รู้เห็นอะไรก็พูดอย่างนั้นนะครับตำนองนั้นดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าบางทีมันไม่ตรงมันไม่แม่นก็ต้องเข้าใจก่อนว่า มันคงเหมือนเราเกาให้คุณไม่ถูกที่คันนะครับเออเกาแต่ไม่ถูกที่คันดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้คุณอาจจะไม่ได้ feel ที่แบบเออแม่นอะไรแบบเนี้ยไอ้ก็เข้าใจนะแต่คุณก็ต้องเข้าใจนะพยากรณ์ด้วยเหมือนกันว่าเขาไม่รู้ว่าคุณเนี่ยต้องการถามเรื่องอะไรเพราะบางคนไม่มีแม้กระทั่งหัวข้อให้เลยว่าอ่าอย่างน้อยการงานการเงินความรักจะได้เจาะได้ถูกว่าตกลงคุณอยากรู้เรื่องอะไรคุณมีปัญหาเรื่องอะไรจะได้แนะนำให้ถูกเลย อย่างเช่นถามเรื่องการงานพอไปดูจับดาวปุ๊บอ๋อดาวการงานมันมีปัญหานะเนี่ยดาวเสาร์เข้าเนี่ยอะไรแบบเนี้ยเออเรายังพอเข้าใจอย่างมรณะกรรมะเนี่ยเออมีปัญหาเรื่องงานเห็นไหมเออมันก็ตรงเห็นไหมพอพอเวลาคุณบอกมาว่าปัญหาเรื่องงานอ่ะเราจับได้ทันทีว่างานมันมีปัญหาเห็นไหมครับอะไรแบบนี้แต่คุณไม่ให้อะไรมาเลยไม่บอกแม้กระทั่งหัวข้อจั่วมาแบบ topic อะยังไม่มีเลยแล้วใครจะไปรู้ว่าคุณอยากรู้เรื่องอะไรถูกปะครับอะไรแบบเนี้ยขนาดคุณไปหาหมอหมอยังถามเลยว่าคุณเนี่ยเป็นอะไรมา เจ็บปวดตรงไหนที่มาหาหมอเนี่ยคุณยังต้องบอกแล้วทำไมเราไม่ถึงถึงจะไม่พูด เอออะไรแบบเนี้ยหลายคนเข้าใจผิดว่าจะต้องรู้สิไม่รู้ครับถ้ารู้ก็พวกเข้าทรงนู่นนะนะครับ ก็เข้าทรงก็ไม่รู้จะรู้จริงหรือเปล่านะแต่เอาหมายถึงว่าประมาณนั้นน่ะถ้าจะให้รู้รู้แบบเออมานั่งถามรู้ฉันคิดอะไรอย่างเงี้ยอันอย่ามาลองดีแบบนี้มันไม่ใช่วิชาโหราศาสตร์ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าคุณกำลังคิดอะไรไม่ต้องไม่ต้องอวดดีไม่ต้องมาแบบ อะไรแบบนั้นมันมันคนละเรื่องถ้าอยากรู้ไปถามหมออ่าพวกหมอดูที่เข้าทรงนะครับไม่ใช่หมอดูที่เป็นการใช้ วิชาวิชาเป็นพิเศษใส่ไข่แต่ไม่ใช่วิเศษที่จะรู้ทะลุทะลวงความคิดของคุณได้ ถ้าใครอ่านความคิดคุณได้เนี่ยน่ากลัวมากเลยนะเพราะว่าเขาจะจัดฉากยังไงก็ได้เขาจะทำอะไรกับคุณก็ได้ เอออะไรแบบเนี้ยดังนั้นเนี่ยมันน่ากลัวมากดังนั้นเราอย่าไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้อย่าไปยุ่งกับคนพวกนี้เพราะว่าชีวิตคุณอาจจะพังได้นะถ้าเผื่อเขารู้จริงๆอะนะครับ ถูกปะเพราะว่าเขาก็คิดไม่ดีไม่ร้ายหรือไม่ก็คนรวยเข้ามาหาเขาหน่อยเขาก็ปอกลอกได้เต็มที่เพราะอันนี้ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะอันนี้หมายถึงว่ากรณีเลวร้ายเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมาระวังถ้าใครรู้ขนาดนั้นนะมันน่ากลัวจะตายถ้ามันผมผมไม่ดูเลยนะคือแบบ น่ากลัวมันรู้ชีวิตเราได้ขนาดนั้นว่าแม้กระทั่งเราคิดอะไรอันนี้คือน่ากลัวมากนะครับเอาตามเหตุและผลแล้วกันว่า เราสามารถแนะนำได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ถ้าจะให้รู้ถึงความคิดของเราผมว่ามันไม่ใช่อ่ะ ขนาด เอ ไอ ที่เป็นปัญญาประดิษฐ์ทุกคนกลัวเนี่ย เอ๊ะมันจะมาเปลี่ยนแปลงความคิดเรามันจะมานู่นมานี่มันจะมา ทำลายล้างโลกจะมาทำลายมนุษย์ทุกคนยังกลัวแล้วทำไมไม่กลัวพวกหมอดูพวกนี้มันจะทำลายคนบ้างอ่ะถูกป่ะครับอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยมันมันไม่ควรนะครับอืมคุณเคยไหมเวลาจะ search อะครับผมเป็นบ่อยมากเลยนะจะ search คำเนี้ย ทึกคิดในใจนะยังไม่ทันพูดออกมาเลย พิมพ์ครับโอ้โหมันขึ้นมาเลยว่าคำเนี้ยฉันอยาก search คำเนี้ยพอดีคือแบบมันรู้ขนาดนั้นนะคุณคิดดูสิแล้วบ่อยครั้งด้วยนะไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยจะว่าบังเอิญก็ไม่ใช่หรอกผมว่ามันไม่ใช่บังเอิญเพราะมันหลายรอบด้วยแต่ไม่ใช่ทุกครั้งนะครับแต่บาง มันมันดูเหมือนหลายรอบมากเลยว่ามันรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังจะ search คำนั้นอะไรแบบเนี้ยคือมันขึ้นมาบ่อยมากอ่ะ บางคนบอกว่าสะกดคำหรือเปล่าไม่ใช่สะกดคำมีตั้งหลายคำแต่ทำไมต้องเป็นอันที่เราอยากรู้พอดีขึ้นมาอันแรกอ่ะ หรือมีอันเดียวเลยอ่ะอะไรแบบเนี้ยคือมันมันไม่น่านะอย่างเช่นคำว่าราศีถ้ากดรอเรือขึ้นมามันขึ้นมาปุ๊บเลยอ่ะ คำที่เราอยากได้มันไม่ใช่คำว่าราศีด้วยซ้ำมันเป็นอะไรก็ได้อ่ะเออถูกป่ะครับมัน คำว่าราเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย ถูกปะที่ที่มันจะไปพูดถึงได้เออแต่กลับเป็นราตัวเนี้ยอะไรทำนองเหมือนว่าเป็นราศีอย่างเงี้ย เออราศีมิถุนมันขึ้นมาเลยแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นราศีอื่นไงแต่เรากำลังจะค้นคำว่ามิถุนเนี่ยราศีมิถุนเนี่ยมันดันขึ้นราศีมิถุนมาเลยอ่ะ อ่ะทำไมไม่เป็นพฤษภทำไมไม่เป็นเมษทำไมไม่เป็นพิจิกถูกป่ะครับแต่ทำไมต้องเป็นมิถุนเนี่ยมันรู้แม้กระทั่งขนาดเนี้ยเออนั่นแหละผมว่าน่ากลัวนะถ้ามันรู้ได้ขนาดนั้นนะครับอืมความเป็นส่วนตัวความ privacy ของเรามันจะไม่มีแล้วไงถูกปะมันก็เป็น public ไปหมดแล้วอะทุกคนก็รู้เรื่องฉันได้หมดอย่างเงี้ยอืมเงินเรื่องปกปิดคงไม่ต้องพูดถึงอะอะไรประมาณเนี้ย มันน่ากลัวนะเออรหัส safe รหัสเซิร์ฟเนี่ยรู้หมดเนี่ยเออเขาก็มา จัดการได้สิถูกปะครับดังนั้นน่ากลัวนะเอออย่าไปอะไรกับมันมากดังนั้นเนี่ย มันเป็นดาบสองคมเท่านั้นแหละอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะเข้าใจหรือว่า balance มันถูกหรือเปล่านะครับโอเคขออภัยนอกเรื่องไปมากแต่เข้ามาเรื่องต่อ เรามาดูดาวราหูดวงแรกที่ย้ายย้ายไปแล้วเมื่อเจ็ดวันพอดีก็คือหนึ่งอาทิตย์เลยครับ ดาวราหูย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมราศีของภพเรือนสุภะ ดาวราหูเป็นเกษตรอันนี้ดีมากหมายถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีอนาคตจะแจ่มใส แต่คำว่าอนาคตแจ่มใสหมายถึงว่าเรามันบ่งบอกดวงดาวดวงเดียวไม่ได้นะมันต้องบอกทั้งดวงว่ามันดีจริงแต่เนี่ยมันแค่ตัวเดียวเช่นอัตนุดาวสีเข้าเรือนตนุก็ดูจะดีนะมันก็ดูจะดีแต่ดาวเสาร์ไม่ครับมรณะกัมมะมันไม่ได้แปลว่าดีทั้งหมดมันจึงหมายความว่า เอ่อผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุน ผู้ช่วยเหลือของเราเนี่ยโอ้โหอย่างเป็นคนมีอำนาจเป็นคนมีสีเป็นคน มียศถาตำแหน่ง มีต้นทุนมีเงินทุนที่จะพร้อมช่วยเหลือเราอันนี้คือข้อดี เปลี่ยนแปลงไปยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ดีมีประสบความสุขความสมหวังซะส่วนใหญ่เขาเรียกว่าไปสหแสวงหาดินแดนใหม่ในยังต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยก็จะดีนะเพราะพระศรีดาวพฤหัสบดีผ่านภพวินาศมาเรือนตนุพอดีก็หมายถึงการเกิดใหม่นะครับไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะคนราศีมิถุนเป็นราศีธาตุลมอยู่แล้วมีการเดินทางมันตรีโกณธาตุลมครับเออเขาเรียกว่าเกื้อกูลธาตุเกื้อกูลธาตุลม ผู้สนับสนุนผู้ช่วยเหลือผู้ เอ่อหัวหน้าเจ้านายพวกนี้ก็จะสนับสนุนเราก็จะปะครับ แต่มันตรีโกณดาวพฤหัสบดีเป็นดาวคู่ศัตรูก็จะมีผลนิดหน่อยคือ พฤหัสกับราหูเป็นดาวคู่แบ่งครึ่งได้ครึ่งเสียครึ่งหรือได้ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วยก็แปลว่าเขาอาจจะช่วยเหลือเรา step หนึ่งแต่ไม่ช่วยถึงที่สุด อ่ะก็เอาเป็นว่าอย่างน้อยเรามีคนเริ่มต้นช่วยเหลือก็ง่ายละ นอกนั้นความพยายามก็ต้องใช้ก็ต้องมีก็ต้องทำไม่ใช่ว่ารอพึ่งเขาอย่างเดียวแล้วเราจะสำเร็จมันไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสำเร็จด้วยมือของเราไม่ใช่ว่าให้คนอื่นมาหยิบมาจับแทน แล้วเรานั่งรอเฉยๆให้เขามาทำแทนเรามันไม่ใช่นะครับอันนั้นถ้าจะสบายขนาดนั้นก็คือต้องติดเตียงแล้วครับเนาะทุกคนทำให้หมดเลยนะอันนี้ถ้าไม่อยากเป็นแบบนั้นก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ต้องทำนะครับเรายังเดินได้สะดวกเราก็ต้องเดิน เรามือแขนไม่ได้เจ็บ หรือขยับได้อยู่ก็ต้องทำถูกป่ะครับดังนั้นสมองก็ต้องคิดทุกอย่างต้องทำถ้าเราไม่ได้ง่อยเปรี้ยเสียขาเราก็ควรจะทำเนาะขนาดคนที่เขาง่อยเปรี้ยเสียขาอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ดูถูกไม่ได้อะไรนะไม่ได้บูลลี่นะแต่หมายถึงว่าอยากให้ทุกคนคิดว่าถ้าจะสบายขนาดนั้นน่ะ ก็ก็ต้องเป็นแบบนั้นน่ะคนจะได้ดูแลโอเคนะแต่ในเมื่อเรามีสามสิบสองประการครบเนี่ยเราก็ต้องใช้ออกแรงต้องเหนื่อยต้องทำอย่ามักง่ายอย่าเอาแต่ง่ายไอ้ไม่ได้ด่านะครับแต่แค่ชี้แจงให้ฟังว่าอย่ามักง่ายอย่าอะไรง่ายๆขนาดนั้นราหูเป็นสุภาเนี่ยมันรักสบายมากเลยหมายถึงคุณกำลังจะเป็นพฤติกรรมแบบนั้นอย่าทำพฤติกรรมแบบนั้นนะครับเพราะชีวิตจะดำเนินต่อไปได้จากการกระทำกรรมคือการกระทำคุณไม่ทำผลไม่เกิดรอเฉยๆผลก็ไม่มีต่อให้ดวงบอกว่ารวยแต่นั่งอยู่เฉยๆสิครับรับรองไม่รวยหรอกนะครับแต่ถ้าเราเห็นว่าดวงจะรวยนะโอกาสทองกำลังมาแล้ว เปิดโอกาสมันกำลังเปิดให้เราอ่ะฟ้าแจ่มใสแล้วเนี่ย รีบทำต้องเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเท่านั้นเหนื่อยแล้วได้เหนื่อยแล้วเออทำแล้วเหนื่อยเหนื่อยแล้วได้ ทำไปคุณรวยแน่ๆคุณเต็มตัว เก็บเงินเข้ากระเป๋าไม่ทันเลยแหละครับเออผมเคยนะ ผมทำในช่วงแรกๆอ่ะ โอ้โหมันรายได้ดีมากคือแบบผมไม่มีเวลาจะมานั่งดูตัวเลขคือรู้ว่าโอนมาปุ๊บรีบวางแล้วก็ดูต่อเลยครับแล้วก็คนต่อไปเตรียมจะมาดูต่ออ่ะบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมงนะกำลังติดคิวอ่ะโอเคต่อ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 คือมันไม่มีเวลาเลยครับที่จะมานั่งดูเงินโอนเข้าอ่ะหมายถึงว่าดูว่าโอนเข้าแล้วจบแต่ไม่มีเวลามานั่งดูว่าได้เท่าไหร่แล้วอ่ะคุณคิดดูว่าเนี่ยขาขึ้นน่ะมันเป็นขนาดนั้นเลยผมไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าโอ้โหตัวเองจะมีเบอร์นี้ด้วยจะจะได้รับลักษณะนี้ด้วยครับคุณคิดดูว่ามันคิวทองขนาดไหนตอนนั้นน่ะ มันแบบ โอ้โห ตอนนี้ได้ยอดเท่าไหร่ยังดูไม่ทันเลยอ่ะคิดดูเออต้องแบบว่า เสร็จเคลียร์หมดแล้ววันนี้ไม่มีลูกค้าต่อแล้วฉันจะไม่รับแล้วมันมันพอได้แค่นี้มันเหนื่อยแค่นี้ละมันจบแค่นี้ละมันดูต่อไปนี่ป่วยแน่อะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันนะอะไรเงี้ยก็ก็วัดนัดกันเรียบร้อยเสร็จแล้วค่อยไปนั่งกดดูได้ว่าเงินวันนี้ได้ยอดเท่าไหร่ เออค่อยมีเวลาว่างคุณคิดดูว่าเนี่ยขาขึ้นนะมันได้ขนาดนี้เลย ตอนเนี้ย จะรอให้ลูกค้ามานั่งตบยุงกันอะไรแบบเนี้ยคือแบบนานกว่าจะมาเมื่อไหร่จะมาอ้อนวอนแล้วอ้อนวอนอีกคือไม่ได้อ้อนวอนหรอกพูดพูดไปอย่างนั้นแหละ อ้อนวอนแล้วว่าอ้อนวอนอีกนึกแล้วนึกอีกอยากให้เขามาแล้วอยากให้เขามาอีกก็ไม่มาสักทีอะไรแบบเนี้ยแต่ช่วงนี้ยังดีอยู่นะแต่หมายถึงว่าบางจังหวะมันเป็นแบบนั้นเลยอ่ะมันแบบว่าโอ๊ยเมื่อไหร่จะมีลูกค้าเมื่อไหร่ลูกค้าจะมาคือในเรื่องของการค้าที่ไม่ใช่เป็นลูกน้องกินเงินเดือนนะครับมันเป็นอย่างนี้หมดแหละมันต้องเจอแบบนี้หมดการค้าเป็นอะไรขึ้นขึ้นลงลงดาวพุธเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่เป็นตัวบอกเลยว่าดาวพุธมันคือตัวที่มีการมีขึ้นมีลงไม่นิ่งครับอาชีพการค้าการขายไม่นิ่งใครที่ไม่เคยค้าขายไม่รู้หรอกครับอืมใครที่กินเงินเดือนตลอดนะไม่ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นลักษณะนี้มันต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่ไม่ได้ขายไม่ต้องกินไข่ต้มนะครับเป็นเรื่องปกติแล้วหลายวันด้วยนะอืมอยู่ที่ว่าทำนานแค่ไหน งานอย่างแม่ผมมาทำอาชีพกับพ่อทำค้าขายมาเนี่ยในกงสีเนี่ยสามสิบปีเออเยอะมากมากกว่าครึ่งชีวิตของผมอีกอะคิดดูสามสิบปีมันเยอะมาก เพิ่งปิดกิจการไปไม่นานนี้ ปีนี้แหละต้นปีเลยเดือนมกราเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าพ่อเปิดถึงสิ้นปีแล้วก็ ต้นปีก็ไม่ไปทำละก็เกษียณกันหมดละเออนั่นแหละประมาณนั้นเพิ่งเกษียณปีนี้เองดังนั้นเนี่ยนี่แหละก็คือมิถุนเหมือนกันแม่ผมมิถุนก็กัมมวินาศไงเนี่ยเอ่อ ขอโทษนี่กัมมวินาศนะครับพฤหัสอยู่ในราศีวินาศเนี่ยก็คือเลิกทำจบเนาะก็ตรงนะครับ ที่ดวงที่สองคือดาวพฤหัสบดีโคจรจากเรือนวินาศที่กัมมวินาศเนี่ยเข้าสู่เรือนตนุอ่ะโชคดีละอีกหนึ่งดวง ดาวพฤหัสบดีกุมลักษณ์เรียกว่าคุ้มครองได้โกมุตเกณฑ์โกมุตเกณฑ์แปลว่าอะไรโกมุตเกณฑ์เป็นภาษาบาลีสันสกฤตนะครับหมายความว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานหมายความว่าผู้รู้อ่ะก็หมายถึงเรียนรู้ให้มากจะได้รู้ไง ผู้ตื่นหมายถึงตื่นตื่นทำก็ได้ครับจะตื่นทำตื่นรู้ตื่น ตื่นกับทุกสรรพสิ่งที่หมายถึงการโฟกัส ตื่นคือการโฟกัสนะครับแปลง่ายๆว่าโฟกัส เขาเรียกว่ามีสติอยู่กับสิ่งที่ทำเรียกว่าตื่นตื่นรู้ตื่นทำตื่นทุกอย่างหมายถึงคนเราอะนอนไปไม่รู้เรื่องแต่พอตื่นขึ้นมาเราต้อง รู้ว่าตัวเองกำลังจะทำอะไรต้องคิดหนึ่ง สอง สาม สี่เข้าใจป่ะครับ อ่ะฉันจะไปแปรงฟันนะอ่ะต้องคิดก่อนนั่นแหละก็คือตื่นนะครับการตื่นคือมีสติพูดง่ายๆอ่าผู้เบิกบานอันนี้จะแปลยากผู้เบิกบานหมายถึง ผู้มีมีสมมติว่า ผู้รู้ผู้ตื่นเรียนรู้รู้ธรรม ตื่นธรรมแล้วก็จะเกิดความเบิกบานหมายความว่าเกิดความสุขหรือผลที่ได้รับจากการ บำเพ็ญภาวนา การทำ สมาธิ การมีสมาธิ การอยู่จดจ่อกับสิ่งที่ทำโฟกัสอะไรพวกเนี้ยถ้าพูดเรื่องเรื่องของศาสนามากเดี๋ยวคุณจะเบื่อกัน จะไม่เข้าใจงงว่าแปลว่าอะไรทำไมฉันต้องทำอะไรแบบเนี้ย คือบางคนไกลศาสนามากเกินไปนะครับ อย่างผมเองอ่ะ คือชอบเรื่องของหลักธรรมนะ แต่ผมไม่ไม่ชอบเรื่องของพฤติกรรมการกระทำเท่าไหร่ อย่างเช่น นั่งสวดมนต์นั่งไหว้พระอะไรเงี้ย คือผมก็ไหว้พระก่อนนอน แต่หมายถึงว่าไหว้ไหว้ง่ายๆระลึกถึงเสมอก่อนนอน แต่ไม่ได้ไหว้ซะจนแบบเยอะแยะสมัยก่อนเนี่ยผมแบบตอนดวงตกตอนไม่ดีผมไหว้ซะจนแบบ โอ้โหท่องทั้งคืนแบบ ครึ่งชั่วโมงทุกครั้งก่อนนอน เออท่องยาวเลยครับ มีบทสวดมนต์แล้วก็ท่อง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 ไป มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับ ตอนนั้นบอกตรงๆว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลย มันแต่มันดีตรงที่ว่าโอเคเราก็อยู่จดจ่ออยู่กับหลักธรรมแต่มันเกิดความคาดหวังนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าสบายใจก็ทำไป แต่ไม่สบายใจก็ไม่ต้องทำนะครับ มันผมก็ไม่ทำนะครับ เพราะจะไม่ทำแล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไร คือแต่มันทำให้จิตใจเราดี หมายถึงว่าต่อให้ฉันตกต่ำนะ แต่ฉันยังเป็นคนดีอะอย่างน้อยมันดีตรงนี้แหละ แค่นั้นเอง แต่นอกนั้นคือมันไม่ได้ช่วยอะไรครับ เพราะมันไม่ใช่กรรม กรรมคือการกระทำ ถ้าเราไม่ทำ ผลกรรมไม่เกิด หมายความว่าถ้าเราไม่ลงมือทำงาน หรือไม่มีงานทำอ่ะ มันก็ไม่เกิดอยู่แล้วถูกป่ะครับ มันก็ไม่มีเงินใช้ อันนี้ก็คือ คือเราจะไปไหว้เทพ จะไปขอร้องพระ อะไรใดๆก็ตาม ก็ไม่เป็นผลหรอกครับ เพราะเราไม่ ถ้าสมมติเราตกงานอยู่ เรายังไม่ได้โอกาสอ่ะ แล้วเราจะได้ทำไหม พอไม่ทำแล้วจะเกิดงาน จะเกิดเงินไหมครับ ก็ไม่ ดังนั้นเนี่ย เทพทั้งหลายก็ช่วยเราไม่ได้ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ดังนั้นเวลาจะมู มูอย่างเดียวเลยที่ดีที่สุดและมูได้ตลอดกาลคือความรู้ จำไว้เลยครับ ยุคนี้เป็นยุคแห่งความรู้ เพราะว่าฮวงจุ้ยเนี่ยเขาเปลี่ยนมายุคความรู้เมื่อปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีเนี่ยเป็นปีแห่งความรู้ ดังนั้นบูชาความรู้ครับ การมีความรู้ การมีสติ การมีสมาธิ คือสิ่งที่คุณจะรอดกับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่พระ ไม่ใช่เจ้า ไม่ใช่ เทพทั้งหลายที่จะช่วยคุณได้ แต่คุณต้องช่วยตัวเอง ช่วยช่วยเหลือตัวเอง เพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากสถานการณ์ เพราะเทพไม่มีไม่ เอาเอาเอาเทพง่ายๆ พระหรือเทพเนี่ยไม่สามารถดลบันดาลให้ใครรอดพ้นจากความตายได้ ไม่มีใครดลบันดาลให้เราเกิดความสุขได้ ถ้าคุณไม่มีบุญ คุณไม่มีบุญสัมพันธ์กับความสุขที่จะได้ แล้วคุณจะได้บุญจากไหนครับ เทพจะสละบุญให้ของตัวเองให้คุณเหรอครับ ไม่มีทาง เทพไม่มีวันเสียสละบุญให้ใคร ถ้าเราไม่ไม่ทำบุญแล้วเทพอนุโมทนาบุญกับเราอะเทพก็จะไม่ให้เรา เพราะอะไรครับ คนเราก็ห่วงบุญตัวเองอะในเมื่อเทพก็ต้องกินบุญเก่า แล้วเขาให้บุญคุณไป เขาก็ต้อง หมดบุญเร็วขึ้นเท่านั้น แล้วทำไมเขาต้องให้อะถูกปะครับ อะไรทำนองเนี้ย อันนี้เราพูดความ คือ คืออาจจะมีจริงไม่มีจริงไม่รู้แหละ แต่เราพูดกันง่ายๆถ้าอยากได้เราต้องแลกหมายถึงว่าทำบุญแล้วเชิญท่านมาอนุโมทนาบุญท่านก็จะมีบุญร่วมกับเราท่านก็สามารถช่วยเราได้อันนี้อันนี้คือการเข้าใจที่ถูกต้องแต่ผมก็ไม่อยากให้ไปงมงายกับการขอร้องอ้อนวอนตามหลักพุทธศาสนาไม่มีนะครับก็หมายความว่าทำสิอยากได้ก็ทำแต่โอกาสเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมาก ก็เอาเป็นว่าถ้าจะขอก็ขอโอกาสดีกว่าส่วนมันจะได้ไม่ได้อยู่ที่พฤติกรรมของเราด้วยการกระทำของเราด้วยความรู้ของเราด้วยเนาะอยากให้ทุกคนอย่าหลงทางกรุณาอยู่บนเส้นทางความจริงเพราะโลกใบนี้คือความจริงถ้าเราจะฝันมโนมโนว่าโอเครวยโอเคเราก็ได้ฝันแต่พอเราตื่นขึ้นมาเราต้องอยู่กับความจริงให้ได้ว่ามันเจ็บปวดนะ เพราะว่าฉันตกงานอยู่แต่ฉันฝันได้ว่าฉันรวยเออแต่ตื่นขึ้นมาก็ต้องรับความจริงให้ได้เพราะมันก็อยู่ความจริงนี่แหละมันหนีไม่พ้นน่ะความจริงดังนั้นเนี่ยอยู่กับความจริงรับไปเลยตรงๆเจ็บก็คือเจ็บเจ็บแล้วจบรับผิดจบไปเลยนะครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่ทำใหม่ รีเซ็ตใหม่อยู่ คือเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับพยายามให้มากกว่าเดิมเรียนรู้ให้มากกว่าเดิมการไม่เรียนรู้ ทุกอย่างก็คือทางตันแต่การเรียนรู้ทำให้เรามีทางเพิ่มปัญญามันงอกขึ้นมาได้ หนทางมันก็งอกขึ้นมาได้ฉันนั้นนะครับเข้าใจปะดังนั้นหนทางคือโอกาสคือความรู้คือโอกาส เขาเมื่อเราจะเรียนปริญญาโทไปทำไมเรียนปริญญาเอกไปทำไมในเมื่อเรียนตรีก็จบได้เหมือนกันก็ทำงานเหมือนกันได้หมดถูกป่ะครับแล้วจะทำปริญญาโทไปทำไมจะเรียนไปทำไม มันก็ต้องมีความหมายสิก็ได้โอกาสกว่าคนอื่นเขาไงถูกป่ะครับปริญญาเอกยิ่งดียิ่งได้โอกาสกว่าคนอื่นเขาเพราะฉันจบสูงกว่าชาวบ้านฉันก็ต้องมีของดีกว่าชาวบ้านฉันก็ต้องฉลาดกว่าชาวบ้านไงถูกป่ะครับเพราะเรียนปริญญาเอกได้แปลว่าต้องฉลาดมากดังนั้นเนี่ย เราแต่ไม่ได้หมายถึงการันตีความฉลาดคือมันฉลาดบางเรื่องแต่ไม่ใช่ฉลาดทุกเรื่องนะครับคือคนที่จบปริญญา เอกไม่ได้แปลว่าฉลาดทุกเรื่องแต่ฉลาดแค่เรื่องนั้นที่เขาเรียนมานั่นแหละประมาณนั้นเขาเรียกว่าเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของคนเราทุกคนอย่างผมนะดูเรื่องดวงคุณไม่รู้แต่จะให้ไปผมแบบไปรักษาคนผมก็รักษาไม่เป็นนะเออนั่นแหละทำนองนั้นแต่เขารักษาได้แต่เขาไม่ดูไม่รู้ดวงเห็นไหมครับก็ต่างคนต่างมีดีของตัวเองมีพรสวรรค์ของตัวเองนะครับอันนี้เข้าใจเนาะ สุดท้ายนี้นะครับดาวเสาร์อ่ะ เข้าสู่ราศีกัมมะเนี่ยก็โอเคต้องต้องทนยากลำบากนิดนึงนะคนมิถุนแต่อย่าเกี่ยงงอนเลยเกี่ยงไปก็ไม่ได้อะไรงอนไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับเอาเวลาไป แก้ไขดีกว่ามรณะคือความทุกข์ความโศกความเศร้าและการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่เดือนกัมมะแปลว่าเปลี่ยนงานย้ายงานแต่ไม่ตกงานนะครับ เปลี่ยนแปลงย้ายงานตกคือเครียดเรื่องงานมีปัญหาเรื่องงานอาจจะมีผลเสียเรื่องการงานจะออกไม่ออกก็อยู่ที่ผลงานนี่แหละผลงานไม่ดีก็มีสิทธิ์เด้งได้นะครับแต่มันต้องเกิดจากการกระทำก่อนการกระทำมันเกิดการผิดพลาดนี่ตัวนี้ช่วยได้ เพราะอย่าหลงตัวนี้นะหลงตัวนี้แล้วการกระทำผิดพลาดทันทีแต่ถ้ามีตัวนี้ยับยั้งเนี่ยอย่างน้อยอ่ะมีความรู้มีการจัดการที่ดีก็แก้ได้ผิดได้ก็แก้ได้แต่มันไม่มีโอกาสมากพอหลายครั้งนะครับมีโอกาสครั้งเดียวก็แก้ให้มันทันแก้ให้มันได้ตระหนักให้มันมากสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจำคำนี้ไว้ครับแล้วทุกอย่างก็จะ เป็นเรื่องปกติกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ